ไฟจ้า
เออยังไงคะ
เรื่องนี้
ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเลย
แนะแนะแนะนำตัวแต่ละคนก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะเนยค่ะ
ค่ะ เราทั้งสองคนนะคะ ก็เป็นตัวแทนจากบ้านโซ่รักอัคนี
character ในเรื่องเล่นเป็นใครอะไรยังไง
ของน้ำหนึ่งรับบทเป็นไฟอาจิมาวาทินวานิชค่ะ ก็คือเป็นน้องเล็กคนสุดท้องของของบ้านวาทินวานิชเลยค่ะ character ในเรื่องก็จะเป็นคนแบบ เขาจะเป็นคนใจร้อน ปากไว ปากแข็ง อารมณ์ร้อน
ปากเล็กปากเล็ก
อ่า
ทุกอย่างที่เป็นไฟ
อ่า
ประมาณนั้นค่ะ
พร้อมไหมเลย
พร้อมเผาทุกคนเลย
อ่า
ค่ะของเนยรับบทเป็นกะเพราค่ะก็คือจะเป็นลูกของคนงานในเหมืองของพ่อเขาเนี่ยค่ะแล้วพอเราโตเงี้ยเราก็อยากจะกลับมาแบบทดแทนบุญคุณมาทำงานช่วยในเหมืองแต่ว่าไม่ถูกกันคือเขาร้ายมาแล้วก็จะแบบ
อ๋อ
ใส่คืนทันทีแบบไม่ยอมกัน
ใส่เข้าหน้าเลยค่ะ
ใส่
แต่ก็ต้อง
ไปแบบ
แสดงว่าต้นเรื่องคือต้องฟาดฟันกันก่อน
ใช่ค่ะ จะเป็น feel แบบว่า มันจะเป็น mood ความสนุกอีกแบบหนึ่งมี feel ขิงก็แรงข่าก็แรงอะไรแบบนี้เธอร้ายมาฉันร้ายกลับฉันก็ไม่ยอมนะ
ซึ่งเห็นจากใน teaser แล้วคู่อื่นที่พี่เขาแบบดูเป็น feel หวานแต่ของเราก็ feel feel ตา
ตีกันเลย
หนู
feel
อ่าถูกต้อง
เรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเองได้ไหมคะ
อะยังไงมาเลยลูก
อ่า
ช่วยทนุถนอมน้องด้วยนะคะ
ไม่ค่ะ คือในเรื่องที่เห็นนะมันจะเป็นเรียงไทม์ไลน์มาใช่ไหมคะพี่คนอื่นอ่ะเขาบุกป่าฝ่าดงเขา เขาผ่านอุปสรรคต่างๆนานาจนเขารักกันแล้ว แต่ของเราอ่ะ
อ่า
ใน วี ที อาร์ มันยังเป็นต้นเรื่องอ่า
อ๋อ
มันก็จะอาเจียอาเจียกันนิดนึง แต่ว่าสุดท้าย
อ่า
รักกันแน่
อ่า
แต่กี่โมงอันนี้ไม่รู้ต้องไปรอลุ้นเอาต้องติดตามทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ
แสดงว่าจะมีจุดที่ทำให้รักกัน
นี่ค่ะ
ต้องรอแบบหลายตอนไหมกว่าจะได้รักกัน spoil นิดนึงสิ
หลายตอนไหม เท่าที่แบบว่าเราได้อ่านนิยายแล้วที่แฟนๆเขาได้อ่านนิยายมาเขาบอกว่าอุ้ยเกือบท้ายเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่
แต่ว่าไม่ได้ท้ายเรื่องขนาดนั้นค่ะ
มันเหมือนมันจะมีแบบจุดเล็กๆเอ้ยนี่รักยังเอ้ยนี่จะยังแบบหยอดหยอด
อ่าแต่ เหมือนระหว่างทางมันก็จะมีจุดให้แบบอุ้ยได้อมยิ้มได้แบบจากการแกล้งหยอกเอออย่างสูใน วี ที อาร์ ก็จะมีจังหวะแบบเอ้ยเอาหน้าไปใกล้ไปแกล้งเขาอะไรแบบนี้
แสดงว่าก็ยังจะมี moment ฟินๆให้ได้ดูอยู่ใช่ไหมไม่ได้ตีกันให้แบบ
มีแน่นอนค่ะมีแน่นอนให้ทุกคนได้แบบเฮ้ยได้อมยิ้มกันบ้าง
เนยมีอะไรจะพูดไหม
หนูอะค่ะหนูก็รอรอบทที่พี่ๆเป้าหาอยู่แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันจะเป็นบทแบบนั้น
แล้วจินตนาการไว้ล่วงหน้าไหมถ้าเกิดต้องแบบมีซีนน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กจะเขินจะอะไรกันไหมอ่ะ
อ๋อ สำหรับหนูคิดว่าเขิน เหมือนพวกเราอะแบบว่าตอนอยู่ในวงใช่ไหมคะก็ทำงานด้วยกันแต่ว่าใน part ที่เป็นแบบซีรีส์ที่แบบแสดงที่ที่เข้าฉากแบบว่ากุ๊กกิ๊กกันมันน้อยมาก แล้ว แล้วถ้าสมมติว่าเอ้ยครั้งนี้ก็อาจจะมีความเขินด้วยความมันยังแบบว่า
ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ได้
เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนสมมติว่าพี่ๆทุกคนมีเพื่อนสนิทแล้วแบบเฮ้ยเป็นแฟนกันหรือเปล่า
อ่า
อ๋อ
อ่าก็จะมีความสมกึกสมการกันนิดนึง
สมมติจินตนาการกันนิดนึง
มันเป็นแต่แปดปีที่หลาย
ต้องตอบละ
ๆ คนรอคอย เพราะว่ามันโดนจับจิ้นมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วอย่างนี้เหมือนแบบ
เออสมัยไอดอล
มันมันเป็นจริงเกิดขึ้นยังไงคะ
เป็นซีรีส์เป็นจริงใช่ไหม
ซีรีส์เป็นจริง
หรือมีอะไรที่เป็นจริงมากกว่าซีรีส์อ่ะ
ไม่มีอะไรที่
ซีรีส์ค่ะ
ซีรีส์ค่ะ
เอาซีรีส์ก่อน อย่างอื่นก็ค่อยลุ้นกัน
อืมเฮ้ย
เป็นว่า
เฮ้ยหมายถึงลุ้น
แฟนๆรอคอย
แฟนๆรอคอยนะ
รอลุ้นว่าซีรีส์เป็นยังไง
ดูซีรีส์
อ๋อ
อ่า
แบบเอาแฟนๆรอคอยหน่อย
แฟนๆรอคอย
เป็นไงบ้าง
moment ใน
อ่า
อ๋อ
นิยายอย่างนี้
เราได้เสิร์ฟแล้ว
ก็ถือว่าจาก feedback เนาะคือทุกคนก็ดูแบบดีใจเพราะเหมือนเขา เขามีภาพคลิปของเขาในหัวกันมาตั้งแต่แบบว่าสมัยอยู่ในวง
อืมใช่ ใช
อ่า
่
แอบจิ้น
อ่า
แล้วพอเราได้ประกาศซีรีส์ออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีวลีหนึ่งขึ้นมาว่าอุ้ยตอนนี้แบบน้ำหนึ่งเนยเสรี
อ่า
เป็นการจิ้นแบบถูกกฎหมาย
ใช่
อ่า
แบบภาพไม่ต้องตัดต่อแล้วนะ
อะไรแบบ ใช่
ไม่ไม่ต้อง edit แล้วตอน
ไม่ต้องกาว
ใช
นี้มาได้เลย
่
แสดงว่าแฟนๆจะสมหวังกับซีรีส์เรื่องนี้
หนู
ถ้าจาก production แล้วแล้วก็แบบจากความตั้งใจของทุกคนแล้ว เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทุกคนแบบว่าสมการรอคอยค่ะทั้งของเราแล้วก็ของพี่ๆอีกสามเรื่องด้วย
อ่า
จริงๆแล้วเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเราแบบชอบอะไรที่สุดอะพอเราอ่านเรื่องราวแล้วรู้สึกว่าอุ้ยรักจังเลยเรื่องนี้
สำหรับหนูหนูชอบความที่แบบมันมาแบบว่า ตีตีกันก่อนค่ะมันไม่ได้มาแบบหวานก่อนเราจะแบบว่า เชื่อเฉือนกันก่อนแบบแกล้งกันไปแกล้งกันมาอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆมันก็จะแบบเอ๊ะไปพลิกรักกันตอนไหนเลยเหมือนที่พี่ถามว่าเอ๊ะมันจะรักกันไหมมันก็ทำให้ทุกคนแบบว่าได้ลุ้นว่าเมื่อไหร่ล่ะจุดไหนที่แบบว่ามันจะพลิกแบบความสัมพันธ์อะไร
แล้วเราชอบอะไร
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยโอ้ professional อะ
เอาแบบเผลอไงเอาแบบเผลอไง
สองวายยัดเงินมาหรือเปล่าไม่ ของน้ำหนึ่งก็จะชอบเป็นในเรื่องของของความสัมพันธ์เหมือนกันค่ะเรารู้สึกว่าตั้งแต่ต้นเรื่องยันปลายเรื่องอ่ะมันมีสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้ติดตาม การพัฒนาความสัมพันธ์ของของคู่เราไปเรื่อยๆด้วยได้แบบเอาใจช่วยได้อมยิ้มจนวันหนึ่งเขาแบบ สมหวังรักกัน
ฝากให้ติดตามเนาะทั้งแฟนๆช่องเจ็ดทั้งแฟนๆที่ได้ดูทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ โฟร์ Element นะคะ ทั้งดินน้ำลมไฟเลยสำหรับของพวกเราก็จะเป็นตอนโซ่รักอัคนีนะคะ ตอนถัดไปนะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆที่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรอคอยกันวันนี้มันก็เดินทางมาถึงแล้วแล้วก็อยู่ใน process ของขั้นตอนการผลิตนี่แหละค่ะยังไงก็เชื่อว่าไม่นานเกินรอแน่นอนแล้วทุกคนก็จะได้ระหว่างที่เราดูเรื่องอื่น ตัวละครในเรื่องอื่นก็จะมาโผล่ในแต่ละเรื่องด้วยอ่าแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องเราอ่ะเป็นเรื่องที่แบบว่าอยู่ท้ายเป็นเรื่องที่สี่หรือเปล่าจะแบบคิดถึงหรือเปล่าไม่ต้องกลัวเลยค่ะในแต่ละเรื่องพวกเราจะมีการไปโผล่ว่าแบบเป็น
อืม เดี๋ยวว่าแบมแบม
ว่าแบบแบบ
ชอบสัก
โอเค
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ